Would you stay until the morning? Yeah. When the sunset turns around, girl, your movements can bring me to the ground. Shouldn't leave without a warning. Yeah.
สวัสดียามบ่าย แอดเปิดหัวคลิปไว้ตั้งแต่เช้า แต่กว่าจะเสร็จจริงก็บ่ายค่ะ คลิปนี้แอดรวม 2 ตัวบนล่างทั้งหมด 7 สำนักด้วยกันค่ะ ข้อมูลที่ 1 คนชอบซื้อหวย งวดที่แล้วเข้าล่างตรง 50 ข้อมูลที่ 2 2 ตัวบนตรงๆ งวดที่แล้วเข้าล่าง 50 ค่ะ งวดนี้ไปต่อ 51 59 61 69 ข้อมูลที่ 3 ลอตเตอรี่ซัน ข้อมูลที่ 4 @แม๊วๆๆ 2 วิ่ง 2 28 29 38 31 ข้อมูลที่ 5 @หมี เดี๋ยวแอดไปสรุปให้ท้ายคลิปนะคะ ข้อมูลที่ 6 @แพน แพน พารวย ข้อมูลที่ 7 @หนุ่ม บรบือ เดี๋ยวมาดูค่ะว่ามีเลขอะไรชนกันบ้างไหมคะ สรุปว่ามีนะคะ เลขที่ชนอันดับ 1 ค่ะ 59 ตัวเดียวค่ะ อันดับที่ 2 97 94 69 51 อันดับที่ 3 19 16 อย่าลืมกลับด้วยนะคะ ก็ขอขอบคุณเจ้าของข้อมูลทุกท่านสำหรับคลิปนี้ สวัสดีมีโชคค่ะ